Hello thank you สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะ ขออนุญาต ขออนุญาตลุคเซ็กซี่นิดนึงหัวข้อเรามันไม่ได้แบบเร่าร้อนไม่ได้เซ็กซี่นึกออกปะขออนุญาตทำลุคให้มันเซ็กซี่ละกัน How are you? Sincere, how are you? สวัสดีคุณกฤษด้วยนะคะ คุณกฤษเอิญมีคำถาม ถามทุกครั้งเลยเอิญถาม เอิญถามหน้าห้องเลย มีวิธีไหนกับแฟนแล้วไม่ให้ท้อง Good good <laughs> สวัสดีทุกคนด้วย สวัสดีค่ะ thank you มีแตกใน เอ้ย มีแตกนอก แตกคาปาก ท้องไหม ไม่ท้องค่ะ กลืนลงไปในกระเพาะอาหารก็ไม่ท้อง เอิญชอบให้แตกตรงไหน ข้างในค่ะ เอิญข้างในอย่างเดียว เดี๋ยวเอิญมีวิธีคุมของเอิญ <laughs> ฟินกว่า ใช่ทำหมัน เดี๋ยวคุยต่อไปเรื่อยๆ เมียใครมีฝังยาคุมกำเนิดไหมคะ การฝังยาคุมกำเนิดนะ อันนี้ผู้หญิงเป็นคนฝังนะคะ มันจะเจ็บมาก เอิญเห็นเขาจะฝังเนี่ยช่วงนี้นะ ช่วงท้องแขนนะคะ เหมือนกับเป็นแท่งแบบ เอ้ยฝังฟรีด้วย ขอ contact หน่อยดิ จะได้เอาไปแปะ เออก็จะฝังตรงตรงเนี้ยเหมือนกับการเอาแท่งฮอร์โมนที่ป้องกันไม่ให้เราท้องอะค่ะ ฝังเข้าไปในตรงนี้เป็นแบบแท่งเล็กๆ เวลาเราฝังเสร็จแล้วปุ๊บฮอร์โมนมันก็จะละลายเข้าไปในร่างกายเรา อยู่ตรงนี้แหละนะคะ search ดูได้ใน Google เดี๋ยวเอิญโชว์ภาพให้ดูก็ได้ โอเค แล้วก็ข้อห้า ข้อห้าการใส่ห่วง มีเมียใครใส่ห่วงไหมคะ ข้อหก ฉีดยาคุมกำเนิด อันนี้ของผู้หญิงก่อนเนาะ ต่อไปวิธีที่เจ็ดก็คือให้ผู้ชายทำหมันเลยค่ะ ให้ผัวทำหมันเลย ทุกคนฟังนะ วิธีที่แปดเป็นวิธีที่เอิญแนะนำเอง ไม่มีคุณหมอคนไหนแนะนำ นั่นก็คือการตัดมดลูกทิ้งค่ะ <laughs> ตัดมดลูกทิ้ง ให้เมียตัดมดลูกทิ้งค่ะ <laughs> ใครจะเอาวิธีที่แปดไปบอกเมียก็ได้นะ <laughs> เดี๋ยวขอลากล้องใหญ่แป๊บนึงเคหวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปกับเอิญสำหรับวันนี้ bye สวัสดีค่ะ ลืมคำถามไปแล้วหรือยัง คำถามก็คือว่าเวลาเย็ดกับแฟนน่ะ มีวิธีไหนป้องกันไม่ให้ท้องบ้าง กินยาขับหลังแตก เฮ้ยคุณคิม ไม่เคยได้ยิน อธิบาย อธิบาย กินยาขับหลังแตกนี่คืออะไรอ่ะ คือเอาเข้าไปแล้ว แตกใน แล้วก็รีบกินยาเหรอ ปกติเคยแบบได้ยินแต่ยาคุมฉุกเฉินนึกออกปะเรียบร้อยปุ๊บกินทันทีอะไรอย่างเงี้ย แตกปุ๊บกินทันทีอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ อันเดียวกันใช่ไหม ยาคุมฉุกเฉิน เอิญเคยผสมพันธุ์หมา ทฤษฎีเอิญจำไม่ได้ว่าเอิญเอ่อจำทฤษฎีนั้นมาจากไหน อาจจะดูทีวีโชว์ช่องนึงเกี่ยวกับหมา ก็คือว่าการผสมพันธุ์หมาเนี่ย ถ้าเราอยากได้ลูกมันเยอะๆเนี่ย พอ มันเสร็จกันเรียบร้อยแล้ว มันแยกกันแล้วอ่ะ ให้จับขาหลังหมา ชันขึ้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหมือนกับว่าให้อสุจิของหมานะ มันไหลเข้าไปตรงมดลูกของของตัวเมีย มันเป็นไปได้ไหมว่าเราจะเอาทฤษฎีนี้มาใช้กับคน ถ้าเกิดแบบว่าเสร็จปุ๊บแตกปุ๊บแตกในด้วยนะ เรียบร้อยแล้ว เป็นไปได้ไหมว่าเรารีบลุกขึ้นยืน แล้วก็ให้น้ำมันไหลออกทางขา ไม่นอนแช่อยู่อย่างนั้นอะไม่ให้แบบว่า ไม่ให้น้ำอสุจิมันไหลเข้ามาในมดลูกอะคือแบบ <laughs> คือแบบเรารีบยืนขึ้นแล้วก็ให้มันน้ำไหลออกมาทางขา รีบเข้าห้องน้ำไปล้างอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้ไหม <laughs> ทฤษฎีนี้ใช้ร่วมกันได้ไหม <laughs> บ้าไปแล้ว <laughs> มันวิ่งเร็วใช่ไหม งั้นก็คงใช้ไม่ได้อะสิ คน you have pretty smile. Thank you, Sin. Thank you so much. You like my smile? This for everyone. This for you, Sin. This smile for you. Good. <laughs> โอเค หวังว่าทุกคนจะแฮปปี้นะคะ ฝันดี Good night, good night, good night, everyone. Bye bye. Have a good night. Sweet dream. Please don't forget dream about me.